ปัญหาและความหวัง สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านสายอ้อย เป็นโรงเรียนขนาดเล็กในชนบท ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมดเพียง ยี่สิบ คน และมีครูผู้สอนเพียง สาม คน ต้องจัดการเรียนการสอนทุกชั้นเรียน การจัดครูให้ตรงตามวิชาเอกจึงเป็นไปได้ยาก อีกทั้งโรงเรียนยังประสบปัญหาด้านบุคลากรที่ไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและต่อเนื่อง แม้โรงเรียนบ้านสายอ้อยจะมีข้อจำกัดหลายด้าน แต่ครูและนักเรียนต่างก็มีหัวใจที่เข้มแข็ง และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการเรียนรู้ให้ดีที่สุด การมีสื่อ DLTV เข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญ ทำให้โรงเรียนเล็กๆ แห่งนี้ได้เข้าถึงการสอนจากครูต้นแบบ เด็กๆ มีโอกาสเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมกับโรงเรียนขนาดใหญ่ ขณะเดียวกันครูก็ได้รับแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมากขึ้น ความหวังของโรงเรียนบ้านสายอ้อย คือการได้เห็นนักเรียนเติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และมีโอกาสที่กว้างไกลในอนาคต แม้จะเริ่มต้นจากโรงเรียนเล็กๆ แห่งนี้ก็ตาม ความประทับใจของครูที่มีต่อ DLTV
สวัสดีค่ะ ครูสุยานีสวนวงศ์นะคะ ครูจากโรงเรียนบ้านสายอ้อยค่ะ ในฐานะครูของโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้นำ DLTV นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพราะ DLTV เนี่ยมีเนื้อหาที่ถูกต้องนะคะ แม่นยำนะคะ แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดจากครูผู้เชี่ยวชาญนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรู้ที่มีคุณภาพนะสิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือนักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้นนะคะ เพราะ DLTV เนี่ยมีการใช้ทั้งภาพวิดีโอ แล้วก็มีการใช้กิจกรรมที่มีความหลากหลายนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยสนุกสนานนะคะ แล้วก็ไม่เบื่อหน่าย อีกทั้งเป็นประโยชน์นะคะ ต่อตัวครูผู้สอนเองนะคะ เพราะสามารถนำแนวทางการจัดการเรียนการสอนนะคะ วิธีการยกตัวอย่าง รวมทั้งนำสื่อใน DLTV เนี่ยมาใช้ในห้องเรียนของตัวเอง ที่สำคัญเลยนะคะ คือ DLTV เนี่ยช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้เป็นอย่างดีนะคะ เปิดโอกาสให้นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ได้เข้าถึงบทเรียนที่มีคุณภาพ และสร้างแรงบันดาลใจให้ครูเนี่ยมีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ความประทับใจของนักเรียนที่มีต่อ DLTV
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนภัสคงจันทร์ครับอยู่อยู่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านเสือครับสำหรับความประทับใจใน DLTV ผมคิดว่าการเรียนด้วย DLTV ช่วยให้มีโอกาสเท่าเทียมกัน ถึงแม้ผมจะอยู่ในโรงเรียนเล็กๆ ก็ยังได้เรียนกับครูเก่งๆ และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผมจึงรู้สึกสนุกและมีความสุขมากครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาราทิพย์พลคง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านสายอ้อย สำหรับความประทับใจที่มีต่อ DLTV นะคะ หนูรู้สึกประทับใจที่ได้เรียนผ่านสื่อ DLTV เพราะมีคุณครูอธิบายเนื้อหาอย่างชัดเจน มีภาพประกอบและสื่อการสอนที่น่าสนใจ ทำให้หนูเข้าใจบทเรียนง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานาลีทองแก้ว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านไทรอ้อย สิ่งที่หนูชอบมากที่สุดในการเรียนด้วย DLTV คือ DLTV มีตัวอย่าง มีใบงาน และมีกิจกรรมให้ทำหลากหลาย ทำให้หนูไม่รู้สึกเบื่อ และสนุกสนานกับการเรียนด้วย DLTV ทำให้หนูเข้าใจบทเรียน และจำเนื้อหาได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
เป็นทางการไปหน่อยนะ เอาใหม่เอาใหม่ ค่ะ
ผมคิดว่าการเรียนด้วย DLTV ครูสอนดีมากครับ
เรียนด้วย DLTV สนุกมากไม่ง่วงนอน และก็มีกิจกรรมเยอะมากค่ะ
หนูรู้สึกไม่เบื่อ แล้วก็สนุกสนานกับการเรียนด้วย DLTV ค่ะ เรียน DLTV แล้วสนุกมีกิจกรรมให้เล่นมากมายด้วย ค่ะ
ในฐานะครูผู้สอนของโรงเรียนบ้านสายอ้อย ขอขอบคุณ DLTV ที่เป็นพลังสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก แม้เราจะมีข้อจำกัดด้านบุคลากรและทรัพยากร แต่ด้วย DLTV ทำให้นักเรียนของเราสามารถเข้าถึงบทเรียนที่มีคุณภาพ ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียนทั่วประเทศ และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ขอบคุณ DLTV ที่ทำให้ความฝันของเด็กๆ ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ